สวัสดีครับทุกคนมาเจอกันในห้องเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้เรายังไม่จบเรื่องแอร์นะ เพราะว่ามีคำถามเข้ามานะครับว่า เอ่อล้างแอร์ยังไง อะไรยังไงนะครับ จริงๆมันจะมีแผงอยู่ด้านหลังสองอันเนาะที่เราสามารถทำเอามาทำความสะอาดได้นะครับ แต่เมื่อหลายๆคนสงสัยแล้วผมหาข้อมูลมา มันก็ไม่มีใครที่เขาเอาแอร์ Hisense รุ่นนี้ไปล้างนะครับ ผมก็เลยคิดว่า เดี๋ยววันนี้ผมจะ ลองรื้อลองแกะดูให้ทุกคนได้เห็นด้วยนะครับว่าเอ่อมันเป็นยังไงเนาะแล้วเผื่อจะทำความสะอาดด้านในได้หรือเปล่านะครับสำหรับการใช้งานด้วยตัวเองนะครับผม แล้วก็วันนี้ฉากหลังอาจจะดู มุงมิงนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นห้องนอนลูกนะครับ ลูกลูกลูกจะคลอดแล้ว <laughs> ไม่ใช่ลูกจะคลอดสิแม่จะคลอดสิใช่ไหม เออมีคนถามนะว่าเสียงมันดังไหมนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดูแต่เสียงในวิดีโอกับเสียงจริงอ่ะ มันน่าจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองพิจารณาเองนะครับ เดี๋ยวลองถ่ายให้ดูว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ น้ำหนักประมาณ ยี่สิบ โลนิดๆนะครับอันนี้ แต่ว่ามันมีล้อเลื่อน เคลื่อนย้ายได้ง่ายๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเอาแอร์ไป แกะกัน <laughs> ตรงนี้ก็เป็นช่องด้านหลังนะครับที่ เรา ดี ไอ วาย เนาะ มันจะเป็นส่วนของคอยล์ร้อนที่ปล่อยอากาศออกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องระบายอากาศคอยล์ร้อนนะครับผม ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นช่องที่ดูดอากาศปกติเข้ามา ในห้องนะครับ เพื่อทำปฏิกิริยาแล้วก็ปล่อยเป็นลมร้อนออกไปเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับการทำความสะอาดแอร์เบื้องต้นนะครับ เราจะถอดแผง มันจะมีให้ถอดอยู่สองแผงนะครับ คือด้านข้างตรงนี้นะครับ นี่ เห็นไหมเป็นฝุ่นเยอะเลยนะครับ กับอีกอันนึงก็คือด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่ ถอดออกมาก็จะโล่งๆแบบนี้นะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยมันจะเป็นส่วนของคอยล์เย็นนะครับ ทุกคน ซึ่งส่วนนี้มันจะอยู่ ในห้องเนาะก็จะหมุนเวียนอากาศในห้องนะครับ แต่ว่าก็จะมีฝุ่นบ้าง เราก็แกะไปทำความสะอาดสักเดือนละครั้งก็ได้ หรือว่า นานๆหน่อยก็สองเดือนครั้งหนึ่งนะครับ แล้วแต่เลย โอเคครับเพื่อนๆจะบอกว่าแกะยากมากเลยนะ ตอนนี้เราก็ แงะออกมาได้ละ โอเค ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้โห เดี๋ยวให้ดูตรงสลักก่อนนะครับ ต้องใช้หาพวกเหล็กแบนๆหรือสิ่วแบนๆแบบนี้นะ ค่อยๆแงะนะครับ มันจะดังปักปักปักก็เป็นปกตินะครับทุกคน แต่ว่าแกะยากนะครับ บอกเลยว่า ไปให้ช่างทำดีกว่านะ ช่างเขาจะถนัดแงะอะไรแบบนี้มากกว่านะครับ เนี่ยมันจะเป็นแง่งแบบเนี้ย อันนี้ก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ ก็ตอนนี้เราแกะมาได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ข้างบนนี้เป็นสายอะไรไม่รู้นะครับ ก็น่าจะเป็นสายที่ส่งไปแสดงตรงหน้าจอนะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ที่อุณหภูมิห้องคงที่แล้วมันก็จะตัดเนาะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ถ้าใครที่มีความรู้ก็บอกกันมาได้นะครับ อันนี้ผมก็เป็นผู้ใช้งานนะครับ อยากลองแกะมาล้างดู ส่วนด้านบนนี้จะเป็นคอยเย็นนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้แปรงนะครับ ผมชุบน้ำทำความสะอาดธรรมดานะครับ ปัดปัดถูๆไปให้มัน สะอาดเนาะ ส่วนด้านล่างนะครับ เป็นคอยร้อน โอ้โห ดูสิ ส่วนของคอยร้อนนะครับ ก็จริงๆเขาน่าจะทำให้มันแบบ เปิดปิดออกได้เนาะ เพราะว่าฝุ่นอ่ะมันดูดเข้าไปเนาะ ฝุ่นมันเยอะมากๆเลย แต่ว่าตรงที่เราแกะล้างแผงได้อ่ะ มันมีแค่ตรงนี้นะครับผม กับตรงนี้เนาะ เออ ซึ่งน่าจะทำแบบ มีข้างล่างด้วย จะได้ล้างเองได้นะ ไม่ต้องแงะแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวทำความสะอาดให้มันเสร็จเลย <laughs> ดูสิ ฝุ่นผงโคตรเยอะ สำหรับแผงตรงเนี้ยเราไม่สามารถใช้เครื่องดูดฝุ่น ดูดออกได้นะครับ จากด้านนอกนะ ตอนที่เรายังไม่แกะพลาสติกออกนะครับ ดูดิ เพราะว่าด้วยฝุ่นที่มันฝังแน่นอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ยิ่งมีแผงพลาสติกตัวนู้นน่ะกั้นไว้อีก มันทำให้เราไม่สามารถดูดออกได้นะครับ มันออกได้แค่บางส่วน แต่ว่า มันก็ยังฝังอยู่ในนี้อยู่ดีนะครับ คืออันนี้ใช้มาประมาณสัก ปีหนึ่งละ จริงๆก็ประมาณสักหกเดือนควรจะล้างแล้วนะครับ เอาเข้าร้านเลยดีกว่า อย่าแกะเองนะ แต่ถ้าอยากแกะเองก็ลองทำตามผมได้เลยนะครับ แต่บอกเลยว่าแกะยาก โห นี่นะครับ สภาพ ฝุ่น ผงดำๆที่เราขูดมานะครับทุกคนเต็มขันเลย ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ผมจะล้างเท่านี้แหละ ใช้แค่ตัวแปรงนะครับ ขูดพวกฝุ่นออกมานะครับ ขูดเหมือนเหมือนเราแปรงฟันเลยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นซี่แบบเป็นร่องๆนะครับ ก็ทำความสะอาดประมาณนี้แหละ เพราะผมไม่รู้ว่า อะไรควรเปียกไม่ควรเปียกนะครับ แล้วแผงคอยล์ร้อนด้านในเนี่ยก็ไม่ได้สกปรกนะครับ เนี่ยยังปกติอยู่เลย ก็ล้างแค่ เปลือกนอกที่มันมีฝุ่นจับเยอะๆเนาะ ถึงจะปัดทำความสะอาดแล้วนะครับ แต่ยังเห็นว่ามันมีแบบคราบดำๆอย่างเงี้ยอยู่อะ ก็เดี๋ยวค่อยลองหาน้ำยาทำความสะอาดแอร์นะครับ มาลองใช้ดู แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะ ก็คือลองแกะดูก่อนนะครับ ว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้างเนาะ เนี่ยตามร่องเล็กๆเนี่ยมันจะมีแบบคราบฝังลึกนะครับ ก็ต้องลองหาน้ำยามาดูเนาะ ที่เห็นเขาฉีดเป็นโฟมนะครับ แล้วก็รอให้มันกัดคราบออก แล้วก็ปัดทำความสะอาดออกนะครับผม แต่ตอนนี้เรายังไม่มี เมื่อกี้เราแกะจากข้างล่างมาข้างบนนะครับ เราใส่กลับเข้าไปแล้วก็จะไล่จากข้างบนไปข้างล่างนะครับ ใส่กลับเข้าไปโคตรง่ายเลย แต่แกะนี่แกะยากนะ น็อตก็ต้องใส่ให้ครบด้วยนะครับ
ร้อนไหม อากาศร้อนเนาะ ร้อนมากเลย
เสร็จแล้วเดี๋ยว รอสักชั่วโมงหนึ่งอย่างตอนที่เข้ามาส่งตู้เย็นอ่ะเขาก็บอกอย่างนั้นก็เลย เพื่อความปลอดภัยวางไว้ก่อนสักชั่วโมงหนึ่งแล้วค่อยเปิดเนาะ เปิดเลยนะ อ๋อนึกว่าพัง <laughs> คอมยังไม่ทำงาน อ่ะทำงานแล้ว โอ้โห เย็นเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการทำความสะอาดแอร์ทำความสะอาดเบื้องต้นก็คือแกะแผงออกเนาะทำแค่นั้นก็พอนะครับส่วนการแกะการล้างเนี่ยผมว่าถ้าไม่อยากให้มันเสียหายเนี่ยเอาไปล้างดีกว่าหรือว่าใครอยากจะลองทำแบบผมก็แล้วแต่นะครับผม ก็สำหรับใครที่ซื้อแอร์เคลื่อนที่ตัวนี้ไปแล้วนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมแล้วก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย